ครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นเจ็ดของ mbk Center นะครับหรือว่ามาบุญครองพลาซ่าของเรานั่นเองมาบุญครองเซ็นเตอร์นะครับฝั่งด้านนี้ก็เอ่อด้านนู้นก็จะเป็นแบบว่าโซนเป็นเครื่องเล่นนะครับ นี่เลยบรรยากาศสดๆนะวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ <laughs> ก็ เนื่องจากว่าอาจจะไม่ค่อยได้มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเยอะเท่าไหร่นะครับก็จะเป็นคนไทยล้วนๆเลยนะ ก็จะประมาณนี้แหละที่แบบ คนก็จะมาเดินอันนี้คือชั้นบนสุดมันจะเป็นชั้นที่เป็นเกี่ยวกับร้านอาหารแล้วก็มีชั้นโรงภาพยนตร์นะครับ อาจจะไม่ได้มีคนมาแบบเดินเยอะแยะนะเพราะว่าชั้นนี้ก็จะเป็นชั้นแบบเฉพาะนะเฉพาะคนที่แบบมาชมภาพยนตร์ก็จะมาชั้นนี้กันนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเดินดูบรรยากาศของชั้นโรงภาพยนตร์ไปนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวเราจะลงไป ทีละชั้นทีละชั้นจนถึงชั้นล่างสุดนะครับเพื่อให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศนะว่าตอนนี้ mbk Center เป็นอย่างไรบ้างนะครับ โอ้โห เดินแบบว่าเดินสบายเลย <laughs> ไม่มีคนเดิน คนน้อย เดินสะดวกสบายไปเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศด้านหน้ากันอันนี้ก็คือบรรยากาศของโรงภาพยนตร์นะครับก็จะ เงียบๆนิดนึงเนาะ อ่า เดี๋ยวเราไปถึงตรงสุดฝั่งด้านนู้นเลยแล้วกันนะครับมันจะมีเป็นโซนจริงๆมันจะแบ่งเป็นโซน เอ บี ซี นะครับ อันนี้ก็จะเป็นของโซนอ่ามีพิซซ่า อู้ ฝั่งด้านนู้น ฝั่งด้านนู้นปิดเงียบมากเลยอะ <laughs> เงียบจนแบบ ไม่กล้าไปเลย <laughs> เขาปิดแบบฝั่งด้านนู้นปิดหมดเลย คือเขาก็อาจจะมีแบบปรับปรุงนะเนี่ยอย่างตอนนี้ก็คือเตรียมพบกับร้านค้าใหม่มันจะมีร้านค้าต่างๆก็อาจจะเริ่มมาเปิดบ้างบางร้านค้าก็จะปิดตัวไปบ้างบางร้านค้าผู้คนก็ยังแน่นอยู่เลยนะครับ คือจริงๆอ่ะเราอาจจะไม่ได้เห็นคนเดินเยอะเพราะตอนนี้ที่มันอาจจะเป็นช่วงแบบบ่ายด้วยล่ะตอนนี้อาจจะยังไม่ไม่ได้แบบเลิกงานนะครับถ้าเป็นช่วงเย็นคนน่าจะมากกว่านี้ ตอนนี้จะเป็นโซนร้านอาหารนะครับ ตอนนี้เราลงมาอยู่ที่ชั้นหกนะครับเดินผ่านโซน D มาแล้วก็ตอนนี้กำลังจะถึงชั้นหกโซน C แล้วนะครับ ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นบันไดเลื่อนขึ้นไปชั้นเจ็ดนะครับที่เราลงมา นี่ <laughs> ทุกคน นี่คือชั้นหกนะครับ ก่อนหน้านี้ก็จะมีร้านขายของต่างๆเยอะแยะเลยฝั่งด้านนู้นเขาก็จะปิดปรับปรุงนะ อันนี้ก็เนี่ย ชั้นหก ทำไมไม่มีใครเลย ย้ายอ๋อเขาก็จะย้ายร้านส่วนมากก็จะแบบย้ายร้านไปชั้นอื่นๆกันนะครับ ชั้นหกมันก็สูงอยู่นะถ้าจริงๆเราก็อยากได้ชั้นแรกๆนะเพราะว่าบางครั้งลูกค้าถ้ามาเดินเขาจะเดินชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าชั้นล่างๆบ้างก็ย้ายไปชั้นล่างๆกันชั้นหกโซน B ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นหกโซน B แล้วนะครับ ชั้นหกโซน B ตอนนี้ก็จะเป็นโซนเอ่อของร้านอาหารนะครับ บางร้านก็ปิดนะ ปิดหมดเลย ก่อนหน้านี้คือที่เรามายังมีการเปิดให้บริการอยู่นะ ปีนี้มกราคมปิดละ ปิดปิดชั่วคราว อันนี้เป็นโซนเอ่อ ถ้าเหมือนห้างอื่นก็เรียกว่าฟู้ดคอร์ทนะครับ ประมาณนี้ อ่านี่ ร้านอาหาร นี่ Food Legend mbk เข้าฝั่งด้านนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวพาเดินเดินดูฝั่งด้านหน้ากันดีกว่าว่าเป็นอย่างไรบ้างตรงด้านหน้าก็จะมีแบบร้านอาหารเพิ่มเติมอยู่เล็กน้อย อันนี้คือชั้นหกนะครับ โห เงียบมากเลย เงียบเหงามาก ฮะ นี่ ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นแบบโซนอาหารของ mbk นะครับ โซนร้านอาหาร ก็ยังมีร้านอาหารด้านในจำหน่ายเป็นปกตินะ แต่ว่าด้านนอกก็อาจจะแบบหายไปบ้างนะ ฝั่งนอกๆนี่ก็หายไปบ้าง แต่ว่าฝั่งโซนที่มันอยู่ตามเคาน์เตอร์ด้านในก็ยังมีการเปิดจำหน่ายปกติ แต่ว่าคนน้อยลงพอสมควรนะครับ แล้วก็เคยมารับประทานที่นี่ประมาณสักสองสามครั้งนี่แหละครับ ก็ถ้าพูดเรื่องของราคาก็อาจจะอัพขึ้นจาก ที่อื่นนะครับ อย่างบนห้างเนี่ยราคามันก็จะแบบสูงขึ้นจาก ทั่วๆไป ถ้าตามข้างทางพวกสตรีทฟู้ดต่างๆเนี่ยก็จะราคาเท่านี้ ถ้าอยู่ห้างก็จะอัพมาอีกเท่านึงอะไรประมาณนี้ นี่แหละชั้นหกเดี๋ยวเราไปดูชั้นห้ากัน ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นห้าโซน B นะครับ ชั้นห้าโซน B ก็จะมีแบบหลากหลายเลยเราพาเดินดู โซน B แล้วก็ย้อนอีกฝั่งหนึ่งไปดูโซนฝั่งด้านนู้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนายอินร้านหนังสือนะครับ เดี๋ยวเราพาเดินดูบรรยากาศกัน เนี่ยเขาก็จะมีแบบ บรรยากาศประมาณนี้ คือ เราแทบ คือเดินแบบเดินสบายมากเลยเหมือนห้างนี้เป็นของเรา อันนี้ก็จะเป็นศูนย์กล้องนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นแบบว่า มาถึงชั้นห้าโซน A นะครับ ก็จะขายสินค้าพวกอุปกรณ์ไอที กล้องอุปกรณ์การถ่ายภาพต่างๆนะครับ อยู่ชั้นโซนด้านนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวลอง ย้อนกลับไปดูฝั่งด้านนี้อันนี้เป็นมีร้านทำผมอยู่ฝั่งด้านนี้ด้วย ร้าน เรามาอีกฝั่งนะครับเอ่อเมื่อสักครู่นะเราไปฝั่งด้านนี้นี่ฝั่งด้านนี้นะครับทุกคนแล้วเราก็เดินมาอีกฝั่งหนึ่งฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นแบบพวก เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นศูนย์บริการนะครับศูนย์บริการของมือถือเป็นออฟฟิศหรือว่าเป็นแบบศูนย์จำหน่ายโทรศัพท์มือถือต่างๆนะครับ มีแบบเยอะแยะมากมายเลย มี เจ มาร์ท Big Camera อะไรนี้ยังเปิดกันให้บริการตามปกตินะครับ อ่า ด้านนี้ก็มี Big Camera ถ้าดูฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นแบบว่าเนี่ยเป็น ร้าน ตู้เซฟเป็นแบบ เฟอร์นิเจอร์นะครับเฟอร์นิเจอร์ไม้ๆหน่อย ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราเดินไปดูฝั่งด้านหน้ากันว่า นอกจากบริเวณด้านนี้แล้วมีอะไรอีกนะครับ เนี่ยโอ้ สวยใหญ่มาก โต๊ะตรงนี้ใหญ่มาก โต๊ะใหญ่มากเป็นโต๊ะทำงานเหรอ ก็จะประมาณนี้ ด้านหน้าก็จะเป็นส่วนมากฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นพวกเอ่อออฟฟิศสำนักงานศูนย์บริการมือถืออะไรแบบนี้นะครับ ถ้าอยู่ฝั่งด้านนี้นะ ไปดูด้านนี้ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเครื่อง อุปกรณ์ เครื่องนอน ต่างๆอ่ะ เนี่ยด้านเนี้ย โซน ห้า ซี ห้า ดี ก็ประมาณนี้นะครับก็จะมีเป็นแบบพวก โซฟา โอ้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หมดเลยนะ เนี่ยลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ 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 หมดเลย ใครอยากมาซื้อของราคาประหยัดราคาถูกเนี่ยมาตอนนี้ได้เลยเนี่ย ลดราคาเต็มเลยทุกคน เดี๋ยวเราไปดูชั้นถัดไป ตอนนี้เราอยู่ชั้นห้าโซนสี่นะครับเดี๋ยวเราลงไปชั้นห้า ชั้นสี่ชั้นสี่นะครับ ไปดูกันว่าชั้นสี่เป็นอย่างไรบ้าง โอ้นี่มีเป็นแบบ ชากาแฟ ไปเดี๋ยวไปเจอกันที่ชั้นสี่นะครับ ด้านหน้าของเรานี่เป็นโซนชั้นสี่แล้วนะครับเป็นชั้นของโทรศัพท์มือถือนะครับทุกคนอันนี้ก็จะคนเยอะนิดนึงนะ อ่าฝั่งด้านนี้ ไป สี่ ซี แล้วนะครับ เดี๋ยวไปเดินดู เนี่ย ฝั่งด้านนี้ก็จะมีแบบ ร้านค้าโทรศัพท์มือถือต่างๆอ่ะเดี๋ยวเราให้ดูด้านหลังนะด้านหลังเราอาจจะไม่ได้เข้าไปด้านไหนนะนู่นด้านหลังเขาจะอยู่ด้านนู้นนะครับมีแบบยาวไปถึงนู่นเลยก็จะเป็นโทรศัพท์มือถือขายโทรศัพท์อุปกรณ์โทรศัพท์มือถือต่างๆนะครับเดี๋ยวเราไป เดินดูกันว่าบรรยากาศเป็นอย่างไรบ้าง นี่มีแบบร้านค้า อืมก็ยังเยอะอยู่เยอะเยอะอยู่ถ้าพูดถึงเรื่องของเอ่อการขายโทรศัพท์มือถือหรืออุปกรณ์เอ่อเกี่ยวกับมือถือเนี่ยยังมีการ ขายเยอะอยู่นะ อ่าตรงนี้มีรู้สึกว่าจะมีงาน เดี๋ยวเราค่อยมาเดิน ชิมช็อปไกด์นะครับ ยี่สิบถึงสามสิบเอ็ด มกราคมนี้ โอเคเดี๋ยวเรา เดินดูบรรยากาศก่อนว่าเป็นอย่างไรบ้าง อืม โหนี่ เขาก็ มีแบบว่า <laughs> หลากหลาย อันนี้มีศูนย์บริการมือถือ เอ่อไดโซนะครับมีแบบเป็นคาเฟ่นะมีแบบหลากหลายอย่างเลยนะ อ่าเดี๋ยวเรา ลองไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ว่าอีกฝั่งหนึ่งเป็นอย่างไรบ้าง อันนี้ก็จะมีเป็นแบบว่า Family Mart นะ อืม โอ้ ร้านโทรศัพท์มือถือ โอ้ ก่อนหน้านี้ตรงนี้คือถ้าเป็นโซนของโทรศัพท์มือถือคนจะเยอะมากเลยนะ เดินกันขวักไขว่แบบมากมายหลากหลายแต่ว่าตอนนี้ก็ตามยุคตามสมัยตามสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ ไปดูกันดีกว่า ว่าเราเป็นอย่างไรบ้างโอ้โห ให้ดู โอ้โห โอ้โหเดินสบายเชียวโอ้โหเดินสบายเชียว เดินชิวๆ อืม อันนี้เป็น ชั้นของโทรศัพท์มือถือแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเดินดูเรื่อยๆกันว่าบรรยากาศเป็นอย่างไรบ้าง อ่ะ ถ้าเป็นโซนของโทรศัพท์มือถือก็ยังมีเอ่อเหมือนตู้ขายเยอะอยู่นะถ้าใครยังต้องการที่จะมาใช้บริการมาติดฟิล์มมาซื้อมือถืออะไรแถวนี้ก็ยังมีให้บริการอยู่ตามปกตินะครับ เนี่ย ไปถึงด้านนู้นเลย ยาวมาก ให้บริการแบบเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ ล้วนๆอ่ะ ไป ดูฝั่งด้านนี้ก็จะมีแบบเนี่ย ร้านมือถืออุปกรณ์มือถือ เอ่อดูแลมือถือขายมือถือซื้อมือถือมือสองอะไรแบบนี้นะครับ มีแบบเยอะแยะมากมาย อันนี้ก็จะเป็นแบบนี่เป็นโซนของชั้นชั้นสี่โซนสี่ ด้านหน้าจะเป็นบานาน่า เดี๋ยวเรา ลงไป ชั้นถัดไปกันดีกว่านะไปดูว่าชั้นถัดไปอ่ะ มีอะไรอีก ลงชั้นล่างก่อน ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นสามโซน B นะครับด้านหน้าของเราก็จะประมาณนี้นะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ นี่บรรยากาศก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราจะไปทางฝั่งโซน D นะ มีเสื้อผ้าร้านเสื้อผ้านะครับ อันนี้ชั้นสามนะครับ ชั้นสามก็จะเป็นแบบ ร้านทั่วๆไปเป็นเสื้อผ้า ดู ของ ร้านก็เยอะอยู่นะ แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้เยอะเท่ากับช่วงของปีที่แล้วนะ ปีนี้ก็ร้านค้าก็ลดลงพอสมควร ชั้นสามโซนสี่ มีประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งด้านนู้นกันว่ามีอะไรอีกนะครับ โอ้เป็นแบบอโรมามีกระเป๋า แต่ว่าก็ ชั้นนี้ก็จะเป็นขายแบบเสื้อผ้าขายของเอ่อจิปาถะทั่วไป เสื้อผ้า เสื้อผ้าเอ่อเครื่องสำอางนาฬิกาอโรมารองเท้ากระเป๋าอะไรแบบนี้นะครับ ทั่วๆไป ชั้นสามโซนสี่ เนี่ยมันก็จะมีแบบ ร้านค้าแนวๆนี้แหละ โซนดี นี่โซนนี้ ส่วนฝั่งนี้ก็จะมีเป็นแบบ ร้านเสื้อผ้านะครับด้านใน ประมาณนี้ อืม ร้านเสื้อผ้าร้านขายของ มันก็จะฝั่งด้านนู้นก็เหมือนกันนะเนี่ย เหมือนกันหมดเลยเดี๋ยวเราไปดูชั้นสองดีกว่านะครับ ตอนนี้เราอยู่ชั้นสองนะครับอันนี้จะเป็นชั้นสองโซน C โซน D นะครับโซน C D นี้ก็ไม่มีอะไรนะเดี๋ยวเราไปดู โซนถัดไปด้านหน้า ส่วนมากก็จะเป็นแบบ เขาก็จะปิดชั่วคราวนะเพราะว่าเอ่อเขาก็จะมีแบบว่าถึงวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมเนี่ยเขาก็จะยังแบบว่ามีมาตรการต่างๆอยู่นะครับเดี๋ยวเรารอดูอีกทีหนึ่งวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ ว่ามาตรการเนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนอย่างไรบ้างอันนี้เป็นชั้นสองโซน C ดูร้านทองก็ปิด เปิดเป็นบางร้านนะ คนก็ <laughs> นี่ชั้นสอง ปกติชั้น ชั้นมือถือ ชั้นสองชั้นหนึ่งอะไรเงี้ยคนจะเดินเยอะมากเลย อันนี้ก็จะเนี่ยอย่างที่เห็นนะครับ ก็จะเดินกันแบบ นิดๆหน่อยๆ เดี๋ยวสถานการณ์ก็ดีขึ้นนะครับหลังจากที่เรามีวัคซีนอะไรป้องกันเรียบร้อยเดี๋ยว ชาวต่างชาติสามารถเดินทางเข้ามาได้เนี่ยก็ น่าจะนักท่องเที่ยวเดินเยอะเหมือนเดิม ก่อนหน้านี้นะนักท่องเที่ยวตรงเนี้ยเดินเยอะมาก เดินสวนกับชาวต่างชาตินี่เยอะมาก ตอนนี้ก็จะเนี่ยอย่างที่เห็นนะเราเดินมาก็จะสวนเรามาแบบเล็กๆน้อยๆชั้นสองตัวนี้จะเป็นเดินไป bts นะครับ bts ก็จะเป็นสถานีสนามกีฬานะครับที่เรามาอันแรกนะครับ โอ้โหนี่ อันนี้ก็จะเป็นแบบร้านโดนัทนะครับ โอ้โห เนี่ยคือพาแบบ เดินดูบรรยากาศนะ ก็จะประมาณนี้นะอันนี้ชั้นสอง เดี๋ยวเราลองไปดูลงไปดูชั้นหนึ่งกันดีกว่า ชั้นหนึ่งนี่ ลงบันได ลงบันไดเลื่อนฝั่งด้านนี้เลยนะครับ โอ้ นี่ด้านล่างจะถึงชั้นหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราไปดูชั้นหนึ่งกัน ตอนนี้เราลงมาถึงชั้นหนึ่งของ MBK Center แล้วนะครับ ก็ ด้านนู้นก็จะเป็นแบบ ปกติฝั่งด้านนี้ก็จะมีการจัดงานอีเวนต์ต่างๆนะตอนนี้ก็ไม่ได้มีงานอีเวนต์ใดๆเพิ่มเติมนะเขาก็จะ อาจจะว่างๆอ่ะ ส่วนมากพื้นที่ก็จะขึ้นเป็นแบบพื้นที่อยู่ระหว่างการปรับปรุงหมดเลยนะ เป็นช่วงเวลาของการปรับปรุงพื้นที่ห้างนะครับ อ่ะด้านนี้ก็จะเป็นขาย ขายสินค้าทั่วไปขายเสื้อผ้าขายสินค้า เหมือนแบบเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าอะไรแบบนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะทุกคน นี่ชั้น G นะครับชั้น จี บี เราเดินไปทางนู้นก็จะเป็นมันจะมี A B C D นะครับเราถึงเราอยู่โซนชั้น จี บี เนี่ยเสื้อผ้า เสื้อผ้าเสื้อผ้า ก็จะมีประมาณนี้มีเสื้อผ้า เอ่อรองเท้ากระเป๋า ประมาณนี้ไม่มีอะไร แปลกประหลาด <laughs> คาดว่า น่าจะเอ่อไป รับประทานอาหารกันน่าจะอยู่ชั้นเจ็ดนะครับเดี๋ยวเราต้องขึ้นไปรับประทานอาหารชั้นเจ็ดนี่ก็คือ บรรยากาศของชั้น G อืม อันนี้คือพามาเดินชมบรรยากาศนะ ถ้าใครแบบอยากมาเดินเล่นอยากมาดูอยากมาช้อปปิ้งอะไรนี้ก็สามารถที่จะ นั่งรถไฟฟ้ามาลงที่สถานี สนามกีฬาแห่งชาติได้นะครับ แล้วก็เดินเข้ามาทะลุมาเลย ช่วงนี้นะครับ ถึงวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมนี้เนี่ยเขาก็จะมีเป็น เอ่อของ โตคิวนะครับที่กำลังลดราคาอยู่สูงสุดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะทุกคน หุย <laughs> ปิดหมดเลย ฝั่งด้านนี้ ฮะส่วนมากส่วนมากพื้นที่ก็จะเห็นพื้นที่อยู่ระหว่างการปรับปรุงหมดเลย พื้นที่ปรับปรุงพื้นที่ปรับปรุงหมดเลย ก็ คงประมาณนี้นะทุกคนสำหรับการพามา ชมโตคิวนะครับแล้วก็พามาชม MBK Center นะครับถ้าใครสนใจหรือว่าอยากให้ไปพาไปชมที่ ไหนเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถที่คอมเมนต์เข้ามาด้านล่างคลิปเลยนะครับสวัสดีนะครับบ๊ายบาย